วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดย เลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อย HA BAKERY ตอนคนดีที่ไหน
ไหนๆก็เจอพี่แล้วครับพี่เจี๊ยบ ขออนุญาตนวดพี่ได้ไหมครับพาพี่มาก
กูเกิดมาห้าสิบปีไม่มีใครแตะต้องตัวกูได้
พี่แต่ผมผมขอพี่ผมขอนวด ผมขอพี่
มึงคิดยังไงว่าอยากจะนวดให้กู
เฮ้ยผมเดินตามพี่มานานแล้วพี่พาผมชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆพี่ผมอยากตอบแทนพี่ครับ
ไอ้อาร์ม
ครับพี่
มึงพูดว่า
ผมขอนวดพี่ครับ
ดังๆ
ผมขอนวดพี่ได้ไหมครับ
ก็เอาสิ
ครับ
อย่า แตะได้เฉพาะแขนเว้ย อย่าให้เลยไหล
ทำไมพี่
ตรงนั้นกูยังไม่อนุญาตมัน พี่ไม่ได้ไม่ได้มาหลายเทป
ไม่ เออ เออเลยไม่
คำพูดก็เลยไม่ปฏิปต่อ
เออ เลยไม่ได้อนุญาตเลย
พี่หายไปสองคิวเต็มๆ
แต่พี่ไม่เคยหายจากใจผมครับพี่เจี๊ยบ
ถ้าผมอยากนวดหัวแต่ผมไม่อยากสัมผัสเอาเป็นว่าพี่ใส่อันนี้ไว้ดีกว่า
อ๋อ
อย่าให้โดนนะมึง
เออผมไม่ไม่กล้าสัมผัสหัวพี่ไง ห่อหุ้มทุกครั้งยับยั้งเอด
มาแล้วค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ถุงยาง
แซนด์วิชค็อกเทลมาแล้วค่ะ
โอ้โห นี่เมนูทำจากขนมปังแผ่นเลอแปงเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ ขนมปังแผ่นเลอแปงทานเปล่าก็อร่อยแถมทำได้หลายเมนูด้วย
โอ้โหต้องลองชิมซะหน่อยแล้ว
อื
อืม
มเป็นไง
ขนมปังนุ่มมากเลยอ่ะกลิ่นก็หอมหอมนี่พี่ใช้ขนมปังตัวไหนทำเมนูนี้ครับเนี่ย
ตัวนี้เลยค่ะ ขนมปังแผ่นเลอแปงหอมนุ่มอร่อย ยี่สิบ แผ่นเต็มไม่มีแผ่นหัวท้าย เน้นความคุ้มค่ากินเองก็อร่อยทำขายก็ปัง
โอ้ยอันนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
หอมมาก
อุ๊ย พี่เจี๊ยบใช่ไหมคะ
อุ้ย โด่งดังโด่งดัง
อุ๊ย
อ๋อขนาดนี้ยังจำได้อีก
อุ๊ยพี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบเอง
โอ้ ไอ้เจี๊ยบ วันก่อนบอกหาน้ำเบียร์ไม่โอนที่โอนมาแค่น้ำเดียวจ่ายมาคาดเส้น้ำเลยอย่าลืมโอนเข้าบัญชีด้วยนะ
เออกูนี่แหละ
โอนเดียวเลย
กูเองแหละหาน้ำกูเบียวไม่ได้ไง
จ่ายมันเลยนะหาน้ำ
ชอบด้วย
อะไรนะ
โอนมาแค่น้ำเดียว
ไอ้อาร์ม
อะไรครับพี่
เคลียร์กับแม่มึงให้กูด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนมันเที่ยวแล้วเกิดไปรอก่อนที่จ่ายให้
บัญชีเดิมโอนมาเลยนะ
รู้แล้วรู้แล้ว อย่าทวงลายลาว
ชั่วโมงเดียวพี่จัดห้าน้ำเลยเหรอ
เออ
นี่พี่ผ่อนกะหรี่เหรอพี่
ก็กูช็อตอะ
โอ้ยลูกพี่เราผ่อนกะหรี่
กูจะใหญ่อยู่แล้ว
โอ้ยแต่กูชอบ
อย่าให้รวยมา อย่าให้ลำบากมามาหาพี่รับรองยังไงเองก็
พี่น้ำสวัสดีครับพี่ พี่น้ำสวัสดีครับ
อ่ะอ่ะสวัสดี
สวัสดีครับพี่ผมอาร์มพี่ผมอาร์มครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ผมคิดว่าพี่จะไม่มา
พันธมิตรภาพ
ในที่สุดพี่ก็มา
เออ
พี่เนี่ยไม่เคยเสียนัดสักครั้งหนึ่ง
เออ
ครับพี่น้ำครับเชิญนั่งครับพี่น้ำครับ
ยืนอยู่นานแล้ว
พันธมิตร
เออ เอายืนทำไมเมื่อยล่ะ นั่ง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 
นั่งได้เหรอครับพี่
นั่งได้ ไม่ต้องหรอก
อุ้ย
โอ้สบายมาก
ครับพี่อุ้ยเราเป็นเกียรตินะเนี่ย
นี่สุดยอดเลย
พี่
เอาเจี๊ยบไปไหนแล้ว
เอาไปนั่งกับพี่อาร์มเขาครับ
นวดสิ
ใช้ใคร
ใช้มึงนั่นแหละ
ผมจะได้มั่นใจ ผมเกรงว่าผิดตัวแล้วพี่จะลำบาก
อืม
คือผมอยากจะมาบอกพวกพี่ว่าผมอยากเดินตามพวกพี่อะครับพี่
ใช่ครับอืมพี่นี่ ใช้ชีวิตแบบนี้มันมีเรื่องบ่อยนะ
โอ้ยครับ
นี่ก่อนมานี่พี่เพิ่งมีเรื่องกับหมอฟันมา
เฮ้ยเป็นเรื่องเฮ้ยยังไงอะพี่
พอฉีดยาชาเนี่ยคือไปได้สักแป๊บหนึ่งหมอเขาก็ถามพี่ว่า ชาไหมคะ พี่ก็เลยตอบไปว่า ขอเบียร์เย็นๆดีกว่าน้อง เขาก็ทำหน้าบึ้งใส่พี่ไงเออแต่พอทิ้งช่วงไปสักพักหนึ่งยาเริ่มออกฤทธิ์ไง เขาเริ่มจะทำแล้วพี่ก็เลยบอกว่าเออ เขาก็ เริ่มอะไรเข้ามาในปาก ในปากเราพี่ก็เลย ถามน้องเขาว่า น้อง โดนฟันหรือยัง เขาก็ไม่ตอบมาสิ
เอ้ย
เราก็ถามอีกที น้องโดนฟันหรือยัง เขาก็ไม่ตอบ ทีนี้เขาวางอุปกรณ์เขาเดินออกจากห้องไปเลย
เอาพี่ไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงเรา
พี่ไปถ่ายทอดให้เขาไม่เข้าใจไง
ไอ้ไปไปถามอะไรมานวดสิ
ผมพี่ครับนวดให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับพี่ครับผมจะนวดให้พี่แบบจนหายเหนื่อย
แต่ผมเจอหมอฟันคนเดียวกับพี่แน่เลย ทะเลาะกันในเมื่อเช้าอ่ะ
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ผมไปทำฟันไง
อืม
ผมอ้าปากซิผมก็อ้า
อืม
หมอบอกเจ็บหน่อยนะ ผมก็บอกว่าอ๋อทำฟันเหรอครับ ไม่ใช่อยู่คนเดียวเจ็บหน่อยนะ
โอ้ย
เชื่อไหมหมวกหมวกหมอเนี่ยผมกระชากถอยอย่างงี้นะ บอกลำพัง กูเลิกกับแฟนก็เจ็บอยู่แล้วเสือกอำกูอีกอีสัตว์ ผมต่อยฟันร่วงหมดปากเลย
เฮ้ยต่อยเขาทำไมหรอใครก็เป็นห่วงมึงตอนเนี้ย
อืม
มันอำผมพี่
เพื่อนผมพี่มันอาภัพเกิดมาเสียงมันเล็กมันพูดอย่างเงี้ยพี่ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับอย่างเงี้ย
เออ เออ
เฮ้ย
มันเลยอยากจะไปตรวจกับหมอ
อืม
หมอก็ตรวจวินิจฉัยมันแล้วก็ได้ผลสรุปว่า
อืม
ไอ้นั่นของมันน่ะมันใหญ่เกินไป ต้องตัดเปลี่ยนอันใหม่อันเล็กกว่าเดิม
อืม คือถ้าเสียงเล็กนี่ไอ้นั่นจะใหญ่
ใช่ก็เลยตัดเปลี่ยนผ่าตัดเรียบร้อยพอตัดเสร็จปุ๊บออกมาเออคุณหมอขอบคุณมากครับโอ้ย
เออ อุ้ยเสียงหล่อดิ
เสียงหล่อเลยก็เลยกลับบ้านไป
หล่อเลยเด็
สองอาทิตย์กลับมาอีกแล้วครับมาหามาหาหมอ
อืม
บอกเออหมอครับผมขอเปลี่ยนใส่อันเดิมนะครับเพราะว่าแฟนที่บ้านผมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ
เออ
มันเล็กไง
เออ
หมอตอบอ๋อไม่ไม่ได้หรอก
อืม
หมอเปลี่ยนใส่ของมันเองครับพี่ ไอหมอเหี้ย
ไอ้พูดถึงเรื่องเปลี่ยนเนี่ยนะหมอคนหนึ่งเว้ย
นี่นี่นี่ไม่ได้เป็นหมอนวดอะดีแล้วหมอนวดหมอนวดดีกว่าหมอนวดดีกว่าหมอนวดดีกว่า
ผมต้องนวดให้พี่อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับพี่นะ
เอ้ย ไอเดินสายนักเลงพี่จะบอกเราไว้ก่อนนะ คือ เด็ก ผู้หญิงคนชราเนี่ยเราต้องไม่เว้น
ครับพี่
เราต้องใจดำ
ครับพี่น้ำ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะมึงจบหมอเนี่ยจบหมอมาปะเนี่ย
แม่ไอ้จัดเขาเล่นกันจะตายมึงเก็บอันเดียวเลย คมจริงๆเลยไอ้อ้วน
จำความรู้สึกเอาไว้
ครับผม
หลังจากนี้คือเจอใคร
ผมซัดเลยนะพี่นะ
ซัด ไม่มีปราณี
สวัสดีค่ะพี่นุ้ยวันนี้รับกี่ถุงดีคะ
เดี๋ยวถามลูกก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
กี่ถุงดีลูกวันนี้
สามถุง
สามถุง
ครับ
ขอเป็นสามถุงแล้วกันนะครับ
สามถุงเอาสีอะไรดีคะ
เอาสีอะไรบ้างลูก
สีม่วงครับ
ว่า มีตั้งหลายสีบอกสีไม่มี
สีอะไร มีสีม่วงมามั่งหรือยังครับ สีแดงนะลูกเนาะเอาสีแดง
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาใส่ถุงให้นะคะ
สามเลยนะครับ ขอบคุณครับ
อาไทย
ครับ
เดี๋ยวดูตัวอย่าง
ครับ เอ๊ะ ครับ สวัสดีครับ นี่อะไรล่ะครับพี่ครับ
นี่คนที่ไหนกันเนี่ยจังหวัด
เพชรบูรณ์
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 ครับ
อำเภออะไร
อำเภอดงไผ่
อำเภอดงไผ่
อืมตำบลล่ะ
ตำบลวัดโบสถ์
ตำบลวัดโบสถ์ครับ
อืมถ้าจะไปเดี๋ยวไปยังไงนะ
จ้องไป
ตรงไปแล้วไง
จ้องไปเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวซ้ายแล้วไงต่อ
แล้วจ้องไปเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอ่าถึงแล้วใช่ไหม
แล้วตรงไป
แล้วตรงไปอืมตรงไปแล้วยังไงต่อ
ปั๊มน้ำมัน
เข้าปั๊มน้ำมัน
เข้าปั๊มน้ำมันอ่าแวะปั๊มแวะปั๊มทำอะไร
เติมน้ำมันก่อน
เติมน้ำมันก่อน
พอออกมาจากปั๊ม
อ่าออกมาจากปั๊ม
ก็
เลยเลยเลยจ้ะ
เลย
พักในปั๊ม
คือบ้านอยู่อยู่ถึงก่อนปั๊มน้ำมัน
อ๋อ
แต่อันนั้นเข้าไปแวะเติมน้ำมันแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาบ้านจ้ะลูกผมเป็นคนชอบสวดมนต์
อ๋อ
อืม
ภาวนาถือศีล
อืมตัวพ่อล่ะนะ เรื่องศีลห้าเนี่ยพอจะได้บ้างไหม
มันจะได้เลยลูกเพ
อืมไม่ไม่ต้อง
นี่ จะอาบัติ
หนวดเถอะหนวดเถอะ
ศีลห้าลูกนะ
ศีลห้า
ปานาเขาว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่าไปวัดได้ครับได้ครับ
เฮ้ย
อทินนาเขาว่าห้ามลักทรัพย์ถ้าตำรวจไม่จับก็ได้ครับได้ครับ
น่ะ
มุสาเขาว่าห้ามพูดเท็จถ้าพูดสำเร็จก็ได้ครับได้ครับ สุรานี่ก็แปลว่าเหล้าถ้ามีเงินซื้อเขาก็ได้ครับได้ครับกาเมเขาว่าห้ามเล่นชู้ผัวเขาไม่อยู่ก็กินตับกินตับ
ได้หรือ
ตับอะไร
ตับหวานครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมรับขนมปังแล้วขอตัวไปวัดก่อนนะครับขอบคุณครับ
ดูแล้วพี่จะยั่วโมโหสองพ่อลูกนี้ไม่ได้แล้วว่ะ อาไทย
ครับ
เองไปก่อนเลย
ทำงานแล้วว่ะ
โอ้จะหนักด้วยดิ
ใจเข้าพุทธ ใจออกโธ
เฮ้ยน้อง ถือศีลนะวะ
ลูกผมในหัวใจมีแต่ธรรมะไม่โกรธไม่อาฆาตแค้นใครทั้งสิ้นยั่วยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกครับ
พี่ถามว่าถือศีลนะวะ ครับ เองเตรียมตัวรวยได้เลย
ทำไมครับ
ไปไงออกข่าวลิซ่า ถือลาวบู้ก็ราคาขึ้น
ครับ
ถือกระเป๋าก็ราคาขึ้นล่าสุดสัมภาษณ์ลิซ่าถือศีลแล้วเองรวยแน่
ครับ
อะไร เดี๋ยวกูต้องไปดูละในโซเชียล
ตามไม่ทันจริงๆว่ะ
โอ้โหเอาเถอะใน TikTok ปวดท้อง The four the four the four the five เฮ้ย The four the four the four the five เฮ้ย The ฟรีเฮ้ย เฮ้ยน้องไม่โกรธพี่เหรอวะ
ไม่โกรธนะครับ
เฮ้ยพี่มันไม่โกรธผมจริงๆว่ะ
มึงไปทำอะไรกับมัน
เออผมยั่วยุมันสุดชีวิตละ
ยั่วเดี๋ยวกูเห็นมึงไปเล่นกับมัน
กูเอง
อะไรวะ
พี่นะผมขอนะพี่นะ
จัดการเต็มที่
เอาให้น้ำหนักเท่ากูนะเว้ย
เฮ้ยจ้า
มา
เฮ้ย
ยิ้มลูกยิ้ม
เฮ้ย
ทรงได้ไหม
สู้ไอ้นี่มันสู้ มันสู้
พี่มันไม่มันไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยอาให้ยั่วโมโหไม่ได้ไปยั่วอารมณ์มัน
อ้าวทำไม่เป็นพี่
ยั่วโมโหสิ
ทำไม่ได้เลยครับพี่
นี่คงจะต้องถึงมือระดับรุ่นใหญ่แล้วล่ะมั้งเจี๊ยบ ไปยั่วไป พกไฮดรอลิกส่วนตัวมาเลย
มึงรอกูอยู่ใช่ไหม เป็นไรฮะ มึงอีกเหรอ มองหน้ากู ต่อยกูปะ ต่อยกู มึงกล้าต่อย กูต่อยเข้าตรงนี้ได้เลยนะเว้ย
เฮ้ยมันไม่โกรธมันยิ้ม เอาเลยเอาเลย นิดเดียวนิดเดียวนี่เข้าลูก
ขนมปังแซนด์วิชเลอแปงหอม นุ่ม อร่อย สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ส่วนเสาร์หน้ามาพบกับความน่ารักของเธอคนนี้ น้องไม้นภัสสิ
วันนี้ หนูจะมาบอกเลิกพี่อะค่ะ
อ้าวอะไรนะฮะ
คือ
หูไม่ดี
เราเลิกกัน เถอะค่ะ
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โหแล้ว
เหมือนพระเอกลิเกเลย โอ้ยตีโอดเลย
ตายแล้ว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 